วันนี้ผมก็เอา แอล ห้าสองสองแปด ครับเอามาให้น้องที่จังหวัดตรังมาทดลองดูนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะไถเป็นยังไงแล้วก็ความรู้สึกหลังการไถเนี่ยรถจะแรงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับนี่ แอล ห้าสองสองแปด ครับจากฝูงพันใหม่ สลายทุกขีดจำกัด จากผาน สี่ใบยี่สิบสองอัพเป็นผานสามใบยี่สิบสี่นะครับ นี่ลากผานบุกเบิกด้วยเกียร์กระต่ายหนึ่งในนาดินเหนียวครับ สี่สูบสิบหกวาล์ว กำลังเครื่องเหลือๆเลยครับ ได้แรงจุดต้นเพิ่มมาเยอะเลย ไม่ต้องเร่งกันเยอะนะครับใช้รอบแค่ต่ำๆอันนี้ถือว่าดีมาก ประหยัดน้ำมันครับ แรงบิดสูงในรอบต่ำ มาลองดูพันห้าครับ กับการไถสั่งข้าวแบบหนาๆทุกคน โดยน้องกริดของเรา ดูดิฟางหนาๆนะครับ ความรู้สึกนะ
ความรู้สึกต่างจากห้าสิบเยอะเลยพี่
เออ
คือกำลังดีมาก
อืม
กำลังดีแล้วก็ มันมันมันใสแบบเออแบบ เขา ถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกขี้ไถฉูดเลยอะ
อ๋อขี้ไตเฉิด
<laughs> ขี้ไถฉูดเลย
รูปลักษณ์เป็นไงรูปลักษณ์รูปโฉม
รูปโฉมสวยงามครับสมกับว่าเป็นดีไซน์ใหม่ไฟหน้าสวยมากเลย
เออ สวยมากเบาะเบาะนั่งเบาะนั่ง
ครับผม เบาะเบาะนั่งผมว่านั่งสบายกว่าแบบ ห้าสิบ
อืมอืมอืมมันมันมีโชคอืม
ครับมันมัน มันมีโช้คแล้วก็มันกว้างกว่าพี่
อ่า อืม
ครับผม
กำลังสี่สูบสิบหกวาล์วเหลือๆเออ
เหลือๆ สบายเลยครับสำหรับงานนา สมแล้วกับที่ว่าเป็น
จากฝูงปันใน
จ่าฝูง ครับผมจ่าฝูงพันธุ์ใหม่เลย
เออ โอเค
ครับผม